บทเพลงคางคกปากสระนะคะ จากหนังสือดรุณดุริยางค์เล่ม สาม ฉบับสัตว์น่ารักในประเทศไทย คราวนี้เรามารู้จักกับคางคกนะคะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำตัวนี้กันเลยนะคะ คางคกปากสระเนี่ยจริงๆแล้วเป็นบทเพลงไทยเดิมไม่ใช่บทเพลงแต่งใหม่นะคะ เป็นบทเพลงทรงคุณค่าของประเทศไทย ซึ่งน้องๆก็ควรจะรู้จักเอาไว้ในฐานะที่มันเป็นสมบัติคู่บ้านคู่เมืองของเรานะคะ ในปัจจุบันเนี่ยทำนองนี้ได้นำไปดัดแปลงเป็นเพลงลูกทุ่งหรือว่าเพลงต่างๆมากมายเลยนะคะ แต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมานำเสนอด้วยบทเพลงเปียโนกันนะคะ บทเพลงเปียโนอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่บทเพลงเรียบเรียงที่นำเสนอท่วงทำนองอันทรงคุณค่านี้เท่านั้นนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการเรียบเรียงเนี่ยมันได้สื่อถึงความเป็นคางคกมีเสียงอบอบมีเสียงกระโดด มีเสียงของความตลกขบขันของรูปร่างหน้าตาของคางคกปรากฏอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ไหนลองฟังดูนะคะว่าสื่อออกมายังไง เห็นไหมคะว่าเสียง ตรงนี้มันเหมือนเสียงกระโดดจากใบบัวหนึ่งไปสู่อีกใบบัวหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การกระโดดทำยังไงล่ะ ก็ต้องกระเด้งให้สวยๆ แล้วก็กระเด้งให้มีความ เด้งขึ้นมาด้วยนะคะ ไม่ใช่เสียงแบบ อันเนี้ยไม่ดี เพราะว่าเหมือนกระโดดไม่ขึ้นใช่ไหมคะ ต้องกระโดดให้ขึ้นด้วยนะคะ ตอนนี้ก็น้องๆได้รู้จักกับเพลงคางคกปากสระไปแล้ว ยังไงก็ลองสื่อออกมาให้เป็นคางคกนะคะกระโดดให้มากที่สุด แล้วก็มีความสนุกสนานกับบทเพลงกันนะคะ